นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราพอง้างไกลอยู่ง้างมาเพื่อน โอเคนี่หันแล้วผมคิดว่าขอเห็นตัวก่อน ง้างมา <laughs> วันนี้ กิจกรรมใหม่ Blood Moon ที่จะทำให้ตัวเมเยอร์ง้างตีได้ไกลขึ้น 300% ด้วยกิจกรรมเขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยู่ในเขตวงเลือดอะจะทำให้การง้างตีของ killer ไกลขึ้น 100% เลยโอเคในเมื่อเขา buff มาแบบนี้เราก็ต้องไปให้สุดโดยใช้ perk แรกอย่างปิดชีวิตของ Twin ที่เมื่อเครื่องปั่นไฟถูกปั่นติดอะเราจะได้ stack มาเครื่องละ2 stack และถ้าเกิดเรากดตีแบบกดค้างอะเราจะง้างตีได้ไกลขึ้น 80% แต่เราจะเสีย stack ไป 1 อันนะแล้วก็เกิดเมเยอร์อยู่ในขั้น3อะเราก็จะง้างตีได้ไกลขึ้นอีก 20% ก็นั่นแหละถ้าเกิดเรากดสูตรติดก็จะง้างตีแบบตัวอย่างนั่นแหละโอเคแล้วก็ในส่วน perk ที่เหลือก็จะเป็นพ่วงเกม2 perk จะมีล็อกวานะที่ไว้กันเครื่องไหลแล้วก็ล็อกเครื่องต้นเกมสุดท้ายจะเป็นปีต่างไว้ของเวสเกอร์เนาะ add-on สีแดงจะเป็นขั้น3ไม่ลด แล้วก็สีเขียวจะเป็นดูดได้ไวขึ้นเนาะโอเคก็จะมีตามนี้ดูที่เกมกันดีกว่าป่ะ let's go ดู มาไอกิจกรรมนี่มันเล่นยังไงนะไอที่ไปอ่านมาก็คือเหมือนประมาณว่าเราจะง้างได้ไกลขึ้น อะไรนะ 100% ป่ะ ไปเนี่ยโอ้โหไม่ใช่นี่มันขั้นหนึ่งลืมเฮ้ยมีคนเราจะอร่อยใส่เขาไหมโอ้โหอ๋อมันจะมาเก็บเลือดป่ะคนนี้ คิดว่านี่ไง มาเก็บเลือดก่อนตึงๆแล้วผมก็ยืนดูดแบบ มันเลยมันเลยได้ปะเนี่ย เรามาใส่ก้อน นะตรงนี้ได้โอเค แล้วยังไงต่ออันนี้คือผมยังไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยเฮ้ยตรงนี้ปะ มีคนปั่นเฉยอ้าวสวัสดีเพื่อนโอ้โห แล้วคือคนที่เป็นขามุมด้วยเนี่ย ไล่ดูคนนี้ได้แค่ แค่นี้แหละฮะน่าจะหมดละนี่ไงตัวแบบแดงแจ๋เลย เอ้าโอ้โหอยู่ดีเดินมาเจอแบบ คอเด็ดเฉยสวัสดีเพื่อนนายจะขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นเลยโอ้โหแล้วข้างบนมี2คนด้วยเนี่ย โอเคผมต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ผมน่าจะอยู่ ไม่ได้ละ เนี่ยเขาขึ้นมา บนนี้นี่ไงเพื่อนเรา เป็นเมเจอร์แบบโดนคติไปก่อนโอ้โห มาผมต้องดูคนนี้ให้มากที่สุดนะโอเคผมขอลอง ใส่ครับป่ะ ฝากก้อนเลือด เรียบร้อยตอนนี้แล้วไงต่อผมแบบผมไม่ทราบเลยเรียกว่าถ้าเกิดเราฝากหมดเราจะ <laughs> โอเคโอเคเราง้างไกลจริงครับผมโอ้โหแต่ติด cooldown โคตรนาน มันง้างได้กี่รอบนะ <laughs> มันง้างได้แบบเรื่อยๆเลยจริงปะเนี่ย แต่เครื่องจะติดโอ้โหเป็น ลิปลี่เฉย เอา คนนี้ผมเป็นจับแทงเว้ยคนนี้ก็เลยแบบไอ้นะแตะเครื่องเพื่อไม่ให้ผมแทงโอ้โหก็ได้แบบแขวนฟรีเลยดีอย่างนี้เรายังง้างไกลอยู่ไหมลองดิ <laughs> โอเคโอเคโอเคง้างไกลจริงจังโอ้โหแต่ติด cooldown โคตรนานง้างทีนึงอะ โอ้โหตอนนี้คือกำลังจะบอกว่า ไม่มีใครมาช่วยแบบจริงจังกิมโอ้โหกดแบบจิ้มไม่ทันเฉยแล้วเมื่อกี้ กำลังเดินมาคุมอยู่เฮ้ยเจอ คนที่เป็นเซบิวปะมา อันนี้เรายังไม่มี stack อะไรนะงานโอ้โหคนที่ว่านึกว่าเราจับแทงว่าจะแบบ ว่าจะง้างจิ้มด้วย <laughs> คือแบบทำไมวิดีโอคนกลัวจับแทงขนาดนั้นนะ โอเคคนช่วยจนได้ ในสุดผมก็มีง้างไกลจนได้ผมอยากลองง้างดูก่อนว่าเราจะแบบ ง้างได้ไกลแค่ไหนกันเชียวอยากลองดูอ่ะ เอ้ยเจอเบก้าอยู่นู่นนี่เลยเบก้านี่ดีกว่านี่ เอาเจอโคเด็ดด้วยโอ้โหวิ่งมาตัดหน้าเราอย่างนี้ มาลองดูกัน ว่าเราจะง้างกันจะแบบสักแค่ไหนกันเชียวเอาพับไม้เฉย โอ้โหวันนี้มันเอาไงดีเอ้าโดนกลับเฉย เอาโอ้โหลุงยีงานไปเลยไม่รู้ว่าเขาแบบทิศไหนกันแน่อย่างเงี้ยมาคนเด็ดคุง คนเด็ดคุงจะไปไหนโอ้โหคนที่ไม่ทิ้งรอยด้วยเนี่ย โอเคขึ้นบนอย่างนี้ทันปะเนี่ยอย่างเงี้ยคิดว่าทันปะ เข้าตู้อยู่คนปะเนี่ย <laughs> มันมีแต่คนกลัวเราจับแทงไว้ตีนี้ ฉันไม่ได้จับธงจับแทงแล้วนั้นแหละมีแต่คนหลอกไปเองแค่นั้นตอนนี้เครื่องเดี๋ยว3เครื่องนะ แล้วก็เมื่อกี้เห็น อะไรนะ ริบลี่กับเบก้าออกวันนี้อันนี้เป็นเบก้าป่ะคนเนี้ยนี่เบก้าจริง เบก้าแบบจริงจังเกมมิ่งมาเพื่อนขอลองง้างกันหน่อยได้ป่ะขอแบบสักรอบหนึ่งอะ คือแบบกะไม่ให้ง้างกันเลยเลย ทำไปเนี่ยอย่างเงี้ยคิดว่าทันป่ะว่าไงทันง้างป่ะ <laughs> ง้างเดี๋ยวเพื่อนอย่าพอด โอ้โหแล้วคูดาวแบบ ง้างทีเช็ดเลือดยั่งนานโอเคตอนนี้ผมแขวนได้แบบคนรอบเองเนี่ยเอ้ยอันนี้ใครเนี่ย เป็นลิปลี่ด้วย มาผมไม่มีอะไรนะ อ้าวดูว่าต่างเฉยไม่มีขายมุมเลยทั้งนั้นนะตอนเนี้ย น่าจะแบบ สู้ยากหน่อย แต่ยังว่าเราไม่ได้เล่นสายจับแทงอะเราก็เดิน ปกติอะไรเอ้ยงั้น โอเค คนนี้ก็เฟส2แต่ที่แน่คือเราควรให้คนตายไปแบบสักคนหนึ่งก่อนนะไม่งั้นเราแบบแย่หนักมาก แต่พูดจริงนะตอนนี้ผมงงรอยเท้าหนักมากเพราะว่ามันเป็นแบบ ไอ้นะเป็นรอยเลือดสีแดงเต็มไปหมดเลยผมไม่รู้ว่าเป็นรอยเท้าหรือว่าเป็นแบบ อะไรยังไงอย่างเงี้ย อ่ะนี่เซบิวสวัสดีเพื่อนพับสีไม้เนี่ยแค่นั้นแหละตรงนี้ผมไม่กล้าง้างอ่ะกลัวไม่ทันเลยอย่างงี้ คนที่เฟสแรกปะโดด อันแน่ๆโอเคผมจะไม่เสีย stack ง้างไกลอะไรกันใจผมนะอย่าซ้ำริบลี่มากแต่เขาไม่ขายมุมอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะมีฉลังแน่นอนฉะนั้นผมจะปล่อยเขาไปก่อนละกัน นี่ไงโคเด็ดอยู่นี่ มาผมจะลองง้างไกลดูให้โดดตู้ไปเนี่ยถามจริง โดดต่างตามดิรอบนึงเรียบร้อยง้าง ยังไม่ได้ไกลขนาดนั้นอันนี้ถือว่าปกติอยู่ คนนี้ก็เฟส2ใจจริงผมต้องไปคุมเครื่องเนี่ยโซนนู่นนะปะที่มันมี3เครื่องติดกันอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่นี่ไงเหลือแค่เครื่องสุดท้าย คือ <laughs> ถ้าเกิดแบบมีคนปั่นแย่อยู่ที่ผมแบบชิปหาย 100% โอเคผมเห็นรอยเท้าอยู่รอยเลือดอยู่นี่ผมตามเซบิวมาอยู่ ทันไปเนี่ย หน้าต่างเนี่ยคิดว่าทันปะ ไม่ทันนะผมมันเป็นจุดโดดไปง้างตรงนี้เลย โอ้โหไม่ทันตัวนี้ทันปะทันอยู่ง้าง คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันหมดฤทธิ์หรือยัง อะไรนะไอ้ที่ว่าบัฟกิจกรรมเนี่ย เฮ้ยใครอ่ะ ผมก็ปีนตามเลยไงรอก่อนว่าจะมาทางนี้แล้วเราก็มาทางนี้ ไปไกลไปโดดเอาไปดิเอาไปดิ โอ้โหไปโดด อะไรนะโดดตู้เฉยโอ้โหหน้ารีบๆอย่างเวอร์ อย่าบอกนะว่าเราต้องง้างในแค่เขตไอ้นะ12 เมตรของอันนั้นปะที่วงเลือดปะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ เมื่อกี้เราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันง้างปกตินี่ไงวงนี้ป้าเนี่ยวงเนี้ยเราพอได้อยู่แต่เนี้ยปกติดีกว่าง้างปะ โอ้โหไม่ถึงเฉยพับไปเพื่อนไม้เนี่ยโอเคพับไปก่อน นี่วงนี้ป้าเนี่ยวงเนี้ยคิดว่าถ้าเกิดเข้ามาเราจะง้างไกลขึ้นนิดนึงหนึ่งปานกลางเอาไปละ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราพอง้างไกลอยู่ง้างมาเพื่อน โอเคโอเคในที่สุดเราก็ได้ง้างไกลโอ้โหแล้วก็เช็ดเลือดแบบ โอเคเหมือนผมพอจะเก็ตกิจกรรมของ เลือดท่วมนี่แหละฮะก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างแบบปั่นดิคิดว่าตอนนี้เราไม่มีบัฟง้างกูง้างไกลสักอย่างเลยฮะแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยว่า คอเด็ดไปปั่น อยู่ตรงเครื่องนั่นไหม โอเคขอไล่ เซบิวก่อนละกันเอาออกมานี่เฉยตรงบ้านใหญ่มันไม่มี เขตง้างไกลอ่ะ โอเคฉะนั้นก็ไล่ปกติไปก่อนละกัน โอ้โหแล้วง้างไกลอยู่ข้างเขาไม่ยอมวนด้วย คอเด็ดกำลังไปช่วยแปลว่าไม่มีใครได้แบบปั่นไฟในเร็วนี้โอเคแขวนให้แบบตายไปในคนก่อนแล้วกัน มานี้แขวนให้ตายก่อนนี้ถ้าเกิดในเขตที่เราจะง้างไกล แต่เขาไม่ยอมวนแถวเนี้ย มันต้องเป็นเขตเด็ดๆข้างหน้าเนี่ยเราจะพอง้างไกลอยู่เพื่อนเข้าเขตมาได้ถึงปะมาถึงอยู่ง้าง <laughs> โอ้โหแล้วติดคูดาวแบบ กว่าจะแบบกว่าจะเดินออก จกหลังได้เพื่อนเรียบร้อยจกหลังไปก่อน เอ้าโอ้โหไปกล้าไปปั่นตรงนู้นตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โหแล้วดึงคอเด็ดแล้วก็คอเด็ดคือแบบ ลุกขึ้นมาอย่างไวๆโอเคโอเคผมมีง้างไกลอยู่นะเอาเพื่อนง้างตรงนี้เลยถึงอยู่ เรียบร้อยแต่ตอนเนี้ยเวก้าอยู่ไหนก็ไม่รู้โอเคเอาเป็นว่า ช่างหัวเวก้าแล้วกันคือแขวนให้นี่ตายไปเลยคือมันเราได้3คนแล้วเราถือว่าชนะแล้วอะขี้เกียจมาเดินหาท้ายเกมด้วยคือยังไงเขาก็เนียนจนถึงท้ายเกมผมมันไม่มีทางที่จะแบบ หาก็เจอถ้าเกิดเราไม่แบบดวงดีจริงๆอะนะ นี่ไงมันเนียนเปิดประตูจนได้คือถ้าเกิดผมไม่อุ้มอะเขาก็ไม่เปิดประตูประมาณนั้นโอ้โหแล้วก็ออกมาเอ๊ะได้ย่อๆกันตึงๆด้วยโอเคโอเคโอเคตามนั้นโอ้โหรีเบคก้าได้แต้ม130,000ผมได้แต้ม120,000 คือแบบกิจกรรมนี่ไม่แต้มเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหโอเคจีครับผม พอผม get เรื่องกิจกรรมปุ๊บก็คือแบบ อย่างมันๆเลยเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นจุดวางเลือดอันนี้ปะจุดวางเลือดอะ คือตอนนี้ผมตั้งปุ่ม QE ไปเป็นปุ่มหันอะเวลาผมเสกติดหนีมันจะหันแป๊บหนึ่งขอโทษนะผมถ้าเกิดเวียนหัวนี่เป็นใครวะเนี่ย โอ้โหเป็นแบบ เรนาโตเชย ขอฟาดหลังได้ปะทีนึงเอาแล้วเสียไม้อย่างนี้โอเค อันนี้เพื่อนขอดูดก่อนให้แบบสบายใจ ดูให้มากสุดโอเคไปว่าอย่างนี้บ้านใหญ่ปั่นอยู่ปะเนี่ยผมขอแบบ โผล่หน้าสักนิดนึงดิให้เขาแบบไม่รู้ว่าเราแบบตรงนี้ <laughs> อุตส่าห์มันค่อยโผล่ไป นี่คนนี้ว่าสวัสดีเอาระเบิดเฉยมาผมเฟส2นะ เอาแล้วนี่คือเขตเลือดใครวะเนี่ย อ๋อเขตเลือดของเซอร์เสกปะคิดว่าแต่เราก็ง้างไกลอยู่นะ โอเคดูไม้มากสุดก่อนเนาะตอนนี้ก็พยายามป่วนเกมให้เซอร์ปั่นไฟก็ยากสุดก่อนโอ้โหคนที่ดูได้อย่างเยอะคนเนี้ย เอ้าโอเคคนอยู่นี่คนนึง เป็นตัวละครผู้ชายปะน่ะ คือเอาจริงนะคือเอาจนเครื่องหายกั้นน่ะ คือผมไม่เห็นใครแบบปั่นไฟอยู่ไหนเลยเอาสวัสดีเพื่อนโอ้โหไม่ใช่ตัวละครผู้ชายคนที่เป็นโอ้โหไม้หนีบตีนถามจริงเดี๋ยวนะอันนี้ก็คือแบบโอ้โหรวมพลังส่องจริงเพื่อนเขาได้ผมมีนั่นปะเขาได้ผมมีไลบอลปะโอ้โหสวัสดีเพื่อน ผมก็แบบก้มหน้าดูดมันเลยดิตอนนี้ ไปมาซะก่อนดูดมาให้มากที่สุดก่อน โอเคว่ากระดูกคนนี้จนหมดก็น่าจะขั้น3พอดีโอ้โหฉีกไปนู่น ผมเนี่ยโอเคขั้น3พอดี โอเคขอลองดักหน้าปากซอยก่อนดีตอนนี้ง้างไกลอยู่ครับผมตอนนี้ โอเคเราอยู่ในเขตเนี่ยเราจะง้างไกลมากๆ อย่างสุดยอดมากแต่มันก็ กว่าจะเช็ดเลือดเสร็จโอ้ยนานแบบนานชิบหาย โอ้โหคนนี้ก็จะคือแบบ จะส่องให้ได้เดี่ยวนะคุณมึงปูปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เขาเป็นตัวประกอบเนี่ยผมก็ยังพยายามมองในแง่ดีว่าเขาเป็นตัวประกอบปะเนี่ย โอเคเสกเลือด ตรงนี้ก่อนมาเราจะเอาเขตบ้านใหญ่เป็นจุดง้างไกลของเราน่าจะพอแบบพอไหวอยู่คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ หมอนี่โอ้โหแล้วมีคนย่ออยู่นี่คนนึงสวัสดีเพื่อนตอนนี้เราง้างไกลอยู่นะง้าง โอ้โหต่อให้คือไม่มี stack perk ง้างไกลแล้วก็แบบ <laughs> เช็ดเลือดโคตรนานอุ้มก่อนมันรอส่องไฟไว้เนี่ยคนนั้น โอเคเขาไม่ใช่พระเอกในหัวใจเธอแล้วฮะคนนั้น ผมจะเจอ ตัวละครผู้หญิงเมกปะ คนนี้เมกโทมัสแน่เลย เขาวิ่งฉีกออกมาไกลมากอะโอ้โหแล้วโซนนี้ผมไม่ได้เสกเลือดด้วยใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์ง้างไกลกับเขาดิเอาบ่เพื่อนพับเพื่อนไม้เนี่ยเอาไม่ยอมพับด้วยเรียบร้อยอย่างนี้ลบแล้วฮะมาเราง้างไกลอยู่ผมต่อให้ไม่มี <laughs> ไม่โดน ต่อให้ไม่มี perk ง้างไกลแล้วก็พอแบบพอไหวอยู่เนี่ยถึงอยู่ครับผมมาดิ เรียบร้อยตอนนี้คือมีเซอร์3คนติด perk เขาเล่นหมดแล้วครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงหัวใจกันยาวๆยกเว้นใครนะ เลอโต้เขาเนี่ยคือผมเปลี่ยนจากตาเมื่อกี้คือตาเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เล่นอะ ไอ้นะ perk เปียต่างไปอะก็เลยแบบอย่างเซ็งใช่ไหมมางั้นก็อยู่ แล้วเม็กโทมัสจะปล่อยตายอะน่ะคือทำไมโอ้โหเม็กโทมัสปล่อยตายเฉย อะไรวะน่ะแค่ตัวเมเยอร์เองนะโอ้โหปล่อยตายเฉยแล้วเครื่องไม่ติดสักเครื่องอ้าวเจอแล้วผมมา โอ้โห คนนี้ยืนมอบเลยวะเนี่ย นี่ขนาดผมยังไม่มีแสกง้างไกลนะผมง้างจากนู่นนะบัดนี้มาเราเสกเลือดได้ปะตรงนี้ อ๋ออันนี้คือเราเอาก้อนเดียวคือโอเคไม่เป็นไรครับผม โอเคเหมือนผมจะ get แล้วว่าเราสามารถย้ายโซนในการง้างไกลได้แต่เราจะง้างทำไมเราบ้านใหญ่เป็นเขตที่แบบจุกๆเซอร์แล้วด่านเนี้ยไม่ต้องย้ายหรอก โอ้โหเลอโต้ยังช่วยเพื่อนอยู่เหรอตอนแรกผมนึกว่าเขาจะไม่ช่วยเพื่อนแล้วน่ะ โอเคผมจะไม่ถ่วงเครื่องนะผมจะปล่อยให้เครื่องติดไปเนาะจะได้แบบเล่นง้างไกลหน่อยคือเครื่องไม่ติดสักเครื่องเลยอะ โอเค ช่วยกันจนได้อ้าวผมเจอซีบิว เอาซีบิวโอ้โหคนนี้ โอ้โหกดตายยาก พอดีด้วยเมื่อกี้ผมเห็นใครนะ ตอนแรกเขาผู้หญิงจำชื่อไม่ได้ออกไปนู่นนี่ไงคนนั้นผมจำชื่อไม่ได้เป็น skin ของ Alan Wake อะโอเคในเมื่อซีบิวคนนี้ฉีกมันใหญ่นะผมจะไล่คนนี้เลยกันไอ้เพื่อน ไปโอ้โหนายไม่ยอมไปล่ะ โอเคในสุดเขาเล่นอยู่ฮะมาตรงนี้เป็นเขตง้างไกลเรา เราจะแบบได้เล่นอยู่คิดว่าเอาเพื่อนโอ้โหนายไม่วนต่อล่ะโอ้โหไม่วนต่อเฉย สวัสดีเพื่อน ผมจะลองงานตรงนี้ดูผมจะลองงานตรงนี้ดูนะโอเคในเมื่อเขายืนอยู่นิ่งๆอะมาดิ โอ้โห ผมว่ามันไกลกว่านั้นเว้ยคือเมื่อกี้ผมใช้ stack ง้างไกลผมว่าตั้งแต่เนี่ยถึงเนี่ยคือแบบ เนี่ยตรงนี้สุดสบายเลยอะโอเคผมว่าผมแขวนให้คนนี้สไตล์เลยกว่าเหมือนเขาจะไม่อยากเล่นแล้วครับผมให้ คือภาวนาขอให้เครื่องติดอีกสักเครื่องหนึ่งน่าจะแบบน่าจะกำลังดี นั่นไง กำลังติดแบบกำลังดี ไอ้นี่เจอเอาเพื่อน เอาอยู่ดีก็มอบมาดิ นี่ผมจะมาเสก อันนี้ตรงนี้ แล้วผมจะ ง้างเสกเขา วันนี้เพื่อนเราจะง้าง โอ้โหคือผมไม่รู้มันไกลได้แค่ไหนอะมาเดี๋ยวผมจะลองง้างจากตรงเขตเลยครับผมแล้วก็ง้างไปตรงไม้นู้นนะไม่รู้ถึงปะลองดูนะเนี่ย โอ้โหโอเคสรุปว่าถึงคือแบบไกลแบบไกลชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวโต้คุณมึงคือ ยังจะมาส่องไฟโอ้ตอนแรกผมว่าผมจะปล่อยให้คนนั้นแบบตายแล้วก็ให้ตัวเองลุหลุมไปนะโอ้โหยังจะกล้าแบบ กล้ามาเล่นเหรอ ตรงนี้เราไม่มีเขตง้างไกลนะจากนั้นก็ปีนดักหน้าปากซอยไปก่อนเรียบร้อยคนนี้หลบแล้วครับผมไม่ต้องง้างไกลหรอกมั้งคนสุดท้ายละสบายละ โอเคผมปล่อยให้คนนี้ลงหลุมแล้วกันนะผมสงสารเขาอะไรดูเขาแบบ โยนโยนมอบๆกันไม่รู้ดิ <laughs> ไปเพื่อนลงหลุมไปแล้วกันนะบ๊ายบาย
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง v e r i s i .com นะครับ จุ๊บๆ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือน สามารถติดต่อด้วยการสแกน QR Code Line หรือสามารถเข้าร่วม Discord ของเราได้เลย เริ่มมาก็ฝากในโซนนี้เลยโอ้โหจริงๆควรมาฝาก ตรงนี้มากกว่านะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปแย่งจากเซอร์แล้วกัน เนี่ยเราต้องฝากกลาง map ไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราฝากตรงจุดเล่นที่แบบจุดเล่นเซอร์ เราน่าจะได้แบบ มันอยู่คิดว่าโอเคเอาให้แบบขึ้น ขั้น2ได้ก่อนโอเคแค่นี้ก็สบายแล้วโอเคแล้วก็เสียไม้ไปก่อนเอ๊ะมีวนก่อนเลยรอบนึงดูทั้งหมดก่อนคนนี้ถ้าเกิดดูคนนี้หมดคนอื่นก็จะแบบ สบายมากยิ่งขึ้น โอ้โหคนที่มันพยายามจะแบบ จะเล่นหนักมากเลยเนี่ยมาเราง้างไกลอยู่ในตรงนี้ถึงปะ โอ้โหไม่ถึง หรือว่าเราไม่ได้เสกตรงนี้ก็เลยแบบไม่ถึงเมื่อกี้ผมนึกว่าผมง้างปกติด้วยนะเพื่อนขอสักแผ่นดิโอเคคนนี้ค่อนข้างเปย์อยู่ฉะนั้นผมก็ไม่ต้องฝากตรงกลางแบบแล้ว มาฝากตรง บ้านใหญ่นี่ดีกว่าเอาแล้วคน ปั่นไปแล้วปั่นอยู่นี่ ดูไม่ดูไม่มากสุด แบบ อร่อยเลยเต้โอ้โหโดดเฉยโอ้โหไหลเฉย ผมต้องดูดประมาณเนี่ย2คนถึงจะขึ้นขั้น3แบบถาวรได้อะ ก็ค่อนข้างเอานันเอาการอยู่เฮ้ยเจอแคร์เรตฟิลนี่โอ้โหแล้ว2คนนั้นคือแบบสดๆจริงๆถือไปก่อนนะถ่วงเกมคือแบบดีกว่าไม่ถ่วงเลย ลอรี่ คือเราดูดเขาจนตัวแดงไปนะ ก็คือปล่อยเขาไปเลยอะประมาณนั้นโอ้โหคนนี้มันมาเสกอันนั้นเฉย มาเราตีเขาเราจะได้อันนั้นคืนมาปะจะได้เสกกันแบบได้แบบง่ายๆหน่อย ได้ปะเนี่ย โอ้ไม่ได้ต้องแขวนก่อนว่าคิดว่า อะโอ้โหเจอ แคร์เฉย มันหลบตรงมุมนี้เพื่อโอ้โหถ้าเกิดผมได้จับแทงนะคนที่คือตายไปแล้วเมื่อกี้คือแบบไม่ยอมแอบอยู่ตรงมุมเพื่อ อย่างน้อยตานี้เซอร์เขาก็เสก เขตเลือดให้เรานะ ก็โอเคอยู่ ตรงนี้ไม่มีไม้ผมฉะนั้นผมจะ เอาก้อนเลือดไปเสกโซนอื่นกัน นี่เจอลอรี่สโตนอีกแล้ว หลอกมารอบหนึ่งเอาคนนี้มันฉีกเฉย ข้างหน้าไม่มีไม้นะฉะนั้นผมจะตีธรรมดาแล้วกัน แค่ตะกิดแค่นั้น มาเรามาเสกการแบบนี่โอเคปะเนี่ยมันไม่มาอะมันไม่มีจุดวนอะไม่ต้องเสกก็ได้บ้างเนาะ เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหดีก็มาช่วยเฉย แล้วแคร์มาช่วยอย่างนี้ไม่ตายยากหรอ โอเคอย่างนั้นเขาวิ่งไปโซนนี้ นี่โซนนี้มันมีปะเนี่ยโอ้โหโอเคพังไม้ก่อนมีอยู่ผมแต่มันอยู่ไกลเกิน โอ้โหตรงนี้ผมเสกตรงกลางแบบด้วยก็น่าจะดีเอ้าโอ้โหแคร์ขึ้นบนหรอ ทำปะเนี่ยผม balance ปะขึ้นมาอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่แต่ยากปะเนี่ย ตาย โอ้โห โอเคคนที่เฟส2รอบหน้านี่คือแบบแคร์การันตีตายแน่นอนโอ้โหจะติดแล้วเครื่องนี้ฝืนปะเนี่ยโอ้โหฝืนจริง เข้าไปดิเพื่อนเข้าไปดิโอเค ไม่ยอมเข้าไปง่ายๆผมก็ตีจะไปท้ายแหละ โอเคแขวนนี้ไปก่อน บ้านใหญ่นี่มีจุดเล่นปะตรงกลางบ้านอะหรือว่าเราต้องไปเสกข้างบนอะไรอย่างงี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกัน เนี่ยแต่ตรงหน้าต่างนี่มีอยู่ถ้าเกิดเขาเข้าไปในเขตนะผมจะง้างแบบ แต่ว่าจะพอเลยทำปะเนี่ยโอเคงี้หันแล้วผมคิดว่าขอเห็นตัวก่อน ง้าง <laughs> เป็นไงเพื่อน โอ้โหตรงนี้ก็ยังเช็ดเลือดไม่เสร็จสักทีหนึ่ง ผมหาจุดเสกที่อื่นไม่เจอแล้วฮะฉะนั้นผมจะเสกนี่แหละการแบบนี้เลยมา เป็นคอเด็ดมาโล มาข้างหน้ามีจุดง้างไก่ให้เราแบบ ได้เล่นได้สรรเสริญอยู่ไรไปเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหไรจริง หันป้าผมคิดว่าตรงเนี้ยเกิดงานตรงนี้หันปะเนี่ยง้างมา <laughs> วันทีโอ้โหคืองานตั้งแต่แบบโอ้ยเช็ดเลือดนานงานตั้งแต่ขอบวงโอเคมาถึงเฉยโอ้ยังมันซะเนี่ยโอ้โหแต่เซอร์ปั่นไฟไว้ไวเริ่มไม่มันแล้วผมเริ่มแบบเริ่มคนพองสยองก้าวแล้วน่ากลัวชิบหายเลย ลอรี่ตายนะ แต่เขาต้องเปย์ไม้เราตอนเนี้ย ได้ไหมเนี่ยเอา อะไรไปเพื่อนทำไมตัวเองไม่ยอมแบบ ไม่ยอมเปย์ไม้ ตายยากป้าน้องบ่าวเรียบร้อยตายยากถึงจำไม่ได้ลอรี่ตายอย่างลอรี่หรือแคร์นะเอ้าลอรี่ก็ตาย มันจะเจอเซบิววิ่งผ่านหางตาไปเมื่อกี้ มาดีเพื่อน น้องบ่าวไปไหนโอเคเขาจะฉีกเข้าบ้านเล็ก บ้านเล็กเราไม่มีจุดให้ง้างไก่ปะโอเคฉะนั้นก็ เล่นธรรมดาก็ได้เหมือนกันคิดว่าอย่างนั้น เอ้าแล้วไม่ยอมโอ้โหไม่ยอมพับไอ้นะพับไม้ save โอ้โหแล้วฉีกมาอย่างนี้อย่างเงี้ยเราง้างถึงหลังอยู่ ต่อให้ไม่มี buff ง้างไกลแล้วก็ถึงอยู่อย่างเงี้ย <laughs> หลายลายนะประมาทกับ ไอ้นะ ง้างไกลเราแล้วก็ล้มแบบ ง่ายๆอย่างนี้ คนที่ก็เฟส2โอเคแล้วเขาก็ไปช่วยกันแล้ว ตอนนี้คือเหมือนเป็นเกมเนียนแล้วอ่ะโอเคตรงนี้เสกได้แต่ ไม่อยากเสกเท่าไหร่อ่ะโอเคแล้วก็มูนบอกมาแล้วกัน เอ้ยเอาว่ะนี่ตรงนี้ได้ยินเสียงอยู่ นี่อยู่ใกล้นี่ ก็น่าต้องพับ safe นะไม่งั้นเขาแบบเขาล้มแน่นอนนะเราเป็นขั้น3อยู่ด้วยนี่ไง เอาโดดหน้าต่างตึงๆโอเคผมทำเป็นแบบ ทำเป็นหล่อก่อน บนป่ะน่ะอ๋อเขาวิ่งรอบยาวเลยแล้วกัน ถ้าเกิดไล่คนนี้นานเกินนะแล้วสองคนปั่นแยกอะผมมีโอกาสที่จะแพ้สูงมากเลยเนี่ยโอ้โหทำไมคนที่วิ่งไวจังอะ ผมแบบแทบไม่เห็นแบบเห็นตัวจริงจัง โอเคไม่เสียงานไกลด้วยแจมอยู่ มาย่อตรงนี้น้องบ่าว เขาเด็ดหลุดแล้วเนี่ยผมน่าจะแขวน ไม่ได้นะ นี่ไงโอเคเราแขวนแคร์ดีกว่าเพราะว่าแคร์ตายละ เปลี่ยนไปหยิบแคร์ก็ได้เหมือนกันโอเคในเมื่อคนนี้ตาย เกมก็น่าจะแบบง่ายขึ้นเป็นกอง โอ้โหคืนนี้จะติดแล้วเอาแล้วเขาย่ออย่างนี้เลยวันนี้เพื่อนดูดิดูดิดูดิผมจะง้างโชว์ให้ดู <laughs> โอ้โหที่ผมลงทุนแบบอ้อมเซิร์ฟมาหาโอ้แล้วแบบ ดาวนายแล้ว นี่ไงคอเด็ดอยู่นี่ โอ้โหเสียดายบ้านเล็กมันไม่มีไอ้นะ buff ง้างไกลอ่ะ ไอ้เพื่อนถ้าเขาโดดเขาต้องฉีกไปมันเป็นทางเดียวที่เขาจะเล่นได้นี่ไงเอ้าแล้ว โอ้โหแล้วฉีกมาดีเพื่อ ผมพยายามให้เขาฉีกไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาจะเล่น หน้าต่างนี้ทำไมวะเนี่ย ข้างหน้ามีปะมีปะมีปะมีอยู่อย่างงี้มีอยู่มาเพื่อนผมขอแบบ งั้น ไอ้บ้านไอ้พร เรียบร้อย <laughs> โอเคตอนนี้ถือว่าแบบได้เล่นค่อนข้างเยอะอยู่ ในเมื่อสบิลคนนี้เขามอบผมจะปล่อยเขาอะไรกันสงสารโอ้โหสงสารเซอร์สองตาติดแล้วเนี่ยใจดีเกินไปเพื่อนลงหลุมไปเจอกันเมตานะ บ๊ายบายโอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ เมเยอร์ง้างไกลแบบ 300% ผมในคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าตอนผมมาเล่นเองยังตกใจแล้วมันง้างได้ไกลแบบขนาดนี้ได้เลย <laughs> โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ